บรรยากาศหม้องมาฉีดวัคซีนประเทศฝรั่ง เป็นตึกกันจำลองขึ้นได้นี่เป็นเต็นท์ผ้าใบ เขาก็สิมาด่าข่อยบ่ บ่ให้ข่อยถ่าย
Vorige keer last gehad?
Helemaal niks.
Helemaal niks?
Ja, een klein beetje hoofdpijn.
Ja.
Meer niet. Ja. 6 อาทิตย์ผ่านไป มาแล้วเข็มสอง ไฟเซอร์ อีก 4 อาทิตย์วัคซีนจั่งสิเริ่มทำงาน ตอนนี้ เข็มที่สองห่างกัน 6 สัปดาห์ ฉีดใส่กกขาคือเก่า เขาสิฉีดใส่อันแขนบ่ ข้อยว่าข้อยบ่ให้ฉีด ข้อยสิฉีดกกขา เป็นหยังมีสิฉีดกกขาว่าซั้น เอ้า ข้อยเฮ็ดงานนำแขน ข้อยฉีดกกขาตั่ว เจ้ามีหน้าที่ฉีดเจ้าก็ฉีดหัวว่าซั้น นั่งอีก 15 นาที จั่งอัน ออกกลับบ้านได้ เบิ่งอาการ สิช็อกสิตายบ่ คันบ่ช็อกก็กลับบ้านได้ แต่งวดที่แล้วนี่ปวดหัวว่ามันตายแล้ว เข็มแรก เข็มหนึ่ง เข็มนี้สิเป็นจั่งใด หลายคนเขาว่าเขาป่วยว่าซั้น เบิ่งข้อยสิหยาบ ข้อยสิเป็นหยังบ่ เบิ่งสิเบิ่งบรรยากาศ ฉีดออกมาแล้วคนสิได้มานั่งท่าอยู่นี่ ฉีดออกมาแล้ว มานั่งท่า 15 นาที ฝนก็ตกแฮงๆ กลับบ้านบ่ได้ นั่งฉีดออกมาแล้วก็ย่างออกมาจากปล่องนั้น ปล่องนั้น แล้วก็มานั่งลงเก้าอี้อยู่นี่ ลงอยู่เก้าอี้แล้วก็ออกไปนี่กลับบ้าน บ่ให้นั่ง ฉีดแล้วแล้วคนประเทศนี้ต้องมีสมุดพกเป็นเล่มเหลือง ต้องมาเข้าแถว เข้าแถวต่อให้สแตมป์เล่มเหลือง สแตมป์สมุดเหลือง ในการสแตมป์สมุดเหลือง บรรยากาศอันย่างเข้าไปอันฉีดวัคซีน พอเข้าไป ฉีดแล้วแล้ว ได้สมุดเหลืองแล้ว ฝนก็เซาตกแล้ว กลับบ้าน อีก 3 ชั่วโมงต่อมาแล้วก็สิสลบตายปวดหัว บ่เหลือชีวิตรอด เรื่องแสบรรยากาศเต็นท์ มีทางเข้าสิเป็นจั่งซี้ล่ะ อลังการงานค่ะ สร้างจั่งซี้ล่ะ เป็นป้ายบักใหญ่สำหรับหม่องตรวจ หม่องฉีดยา หม่องตรวจ อันนั้นน่ะหม่องเขาไปฉีด หม่องนั่งพัก มีลานจอดรถ ข้อยมาจักรยาน ฝนตกน้ำก็ท่วม โอ้ย นั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายสมุดเหลืองให้เบิ่งว่าเขาเขียนอิหยังไว้แหน่ ในทางเข้า คนหลายหลายข้างใน